มหาค่ายกลแปลงโลหิตคือหนึ่งในวิชาค่ายกลที่เหมาะสมสำหรับผู้บำเพ็ญมารที่ต้องสังเวยเลือดเป็นจำนวนมาก มหาค่ายกลแปลงโลหิตที่มีพื้นฐานที่สุด เพียงแค่เขตแดนกลั่นลมปราณก็สามารถควบคุมได้กับทว่าพลังในการสังหารหมู่นั้นทรงพลังมาก ครั้งหนึ่งเคยมีเจ้าสำนักมารใช้มหาค่ายกลแปดโลหิตควบคุมทั้งเมืองช่วงชิงวิญญาณนับแสนแสนชีวิต เพียงเพื่อกลั่นลูกปัดโลหิตหมื่นวิญญาณให้กับลูกชายของตนสร้างรากฐานให้ภายใน 100 วัน เพียงแต่ว่าเรื่องนี้อุกอาจและร้ายแรงเกินไป ในไม่ช้าก็ถูกนิกายสายธรรมะปิดล้อมและทำร้าย แต่ถ้าหากข้าสามารถหามหาค่ายกลแปลงโลหิตได้ และนำไปใช้งานในโลกซอมบี้ ไม่เพียงแต่จะไม่เป็นการทำลายสวรรค์ ยังได้รับผลประโยชน์มหาศาลอีกด้วย ศิษย์พี่ซูท่าน ทุกวันนี้ห้านิกายสายธรรมะตรวจสอบพลังมารอย่างเข้มงวด ข้าเกรงว่าทันทีที่ท่านเปิดใช้งานค่ายกล พวกผู้บำเพ็ญสายธรรมะจะไปหาท่านถึงหน้าประตูเลยน่ะสิ ศิษย์น้อง ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก เจ้าเพียงบอกข้าว่ามีหรือไม่มี มีมันก็มีอยู่ขอรับ เพียงแต่ ฐานที่มั่นลับของนิกายอู่จี มหาค่ายกลแปลงโลหิตอยู่ในมือข้าหนึ่งชุด สวีอิงอันดับที่ 11 ฝ่ายในนิกายอู่จี แต่ทำไมข้าต้องขายให้เจ้าด้วยล่ะ ไม่แปลกใจเลยที่เซินเกอลังเลที่จะพูด ปรากฏว่าเป็นสวีหมิงนี่เอง ข้ากับผู้ชายคนนี้เคยขัดแย้งกับเรื่องทรัพยากรมาก่อน เกรงว่าเขาจะไม่หลุดฝันที่จะเห็นข้าพ่ายแพ้ เพียงแต่ครั้งนี้ ตอนนี้เจ้าต้องการสิ่งนี้มากเลยมิใช่รึ ลูกปัดโลหิต ลูกปัดโลหิตมากขนาดนี้กลั่นสังเวยไปกี่ชีวิตวะเนี่ย ลูกปัดชีวิตถุงนี้ข้าว่าอย่างน้อยๆ ก็ 1,000 ชีวิต แม้อยู่ภายใต้อวนของนิกายเสินกังก็ยังเก็บเกี่ยวได้มากมายเช่นนี้ ดูเหมือนว่าความแข็งแกร่งของศิษย์น้องอู่จะทิ้งห่างพวกเราไปไกลโขแล้วสินะ ว้าว เว่ยหัวอันดับที่ 12 ฝ่ายในนิกายอู่จี ซูเสวี่ย เจ้าบัดซบนี่ ทำไมเจ้าถึงได้นำหน้าข้าอยู่ตลอดเสมอเลย ซูเสวี่ย เจ้าให้ข้า 200 ลูกปัดโลหิต แล้วข้าจะให้มหาค่ายกลแปดโลหิตแก่เจ้า เฮ้อเฮ้อ เจ้าโลภเกินไปแล้วมั้ง ราคาตลาดเมื่อก่อน วิชาค่ายกลพื้นฐานชุดหนึ่งแค่ 80 ลูกปัดโลหิต พวกเราทุกคนคือสำนักเดียวกัน สวีหมิง เจ้าทำเช่นนี้ไม่ดีเลยนะ ก็เป็นเพราะเป็นพี่น้องนั่นแหละ ถึงต้องชัดเจน ตอนนี้ในบรรดาผู้รอดชีวิตของนิกายอู่จี ข้าเป็นเพียงคนเดียวที่มีมหาค่ายกลแปลงโลหิต ผ่านหมู่บ้านนี้ไปแล้วก็ไม่มีร้านแล้วนะ สวีหมิง เจ้าผิดพลาดอะไรหรือเปล่า มหาค่ายกลแปดโลหิตที่อยู่ในมือของเจ้า เจ้าก็แค่สามารถดูได้แต่ไม่สามารถใช้ได้ พูดง่ายๆ ก็คือมันไม่ได้มีค่าอะไรเลย แต่ลูกปัดโลหิตคือสิ่งที่เจ้าจำเป็น หากไม่มีลูกปัดโลหิต ในไม่ช้าเจ้าก็จะถูกธาตุไฟเข้าแทรก เจ้าบอกข้าทีสิว่าใครกันแน่ที่ต้องขอร้องใคร ถ้าอย่างนั้นเจ้าให้ข้า 80 ลูกปัดโลหิต ข้าจะขายมหาค่ายกลแปดโลหิตให้เจ้า 60 ลูกปัดโลหิต หืม เจ้ายังจะต่อราคาอีกเหรอ หากเจ้าไม่ขายข้าขอตัวกลับ เดี๋ยวให้ข้าได้พิจารณาก่อนสิ ราคาในตอนนี้คือ 50 แล้วนะ 50 ก็ 50 ตกลง ตกลง หัดรู้จักกาลเทศะซะบ้าง มหาค่ายกลแปลงโลหิตอยู่ในมือข้าแล้ว ลูกปัดโลหิตยังเหลืออีกเยอะ ถือโอกาสแสดงน้ำใจกับพวกเขาละกัน ศิษย์พี่เหวยหัว ลูกปัดโลหิตที่เหลือพวกนี้ หากท่านต้องการ ท่านสามารถใช้หินวิญญาณแลกเปลี่ยนกับข้าได้ ขอบคุณมากศิษย์น้องอู่ ตอนนี้พวกเราต้องการลูกปัดโลหิตเป็นที่สุด อื่นใดไม่มีค่าอีกเลย ข้ายินดีจ่ายราคาตลาด หินวิญญาณเล็ก 30 ก้อน เจ้าตกลงไหม ตกลง ด้วยทรัพยากรเหล่านี้ เมื่อข้ากลับไปยังดาวเคราะห์โลกาวินาศนั่น จะต้องสามารถเลื่อนระดับเขตแดนได้โดยไวแน่นอน ศิษย์น้องจู เจ้าจะไม่อยู่กับพวกเราจริงๆ เหรอ อาจารย์อาหลิวทั้งแข็งแกร่งและใจดีกับพวกเรามาก ด้วยการปกป้องของเขา จะต้องดีกว่าการหลบหนีไปคนเดียวแน่นอน มีสุขก็ต้องมีทุกข์เช่นกัน เพราะอาจารย์อาหลิวแข็งแกร่งนี่แหละ ยิ่งเป็นการดึงดูดพวกนิกายสายธรรมะ ไม่จำเป็น ยิ่งไปกว่านั้น คนที่ไล่ล่าผู้บำเพ็ญรากฐานอย่างเขาคงไม่ใช่ระดับเดียวกับคนที่ไล่ล่ามือใหม่อย่างข้าครั้งก่อนแน่ พวกเจ้าทุกคนหยุดเสีย เราได้คำสั่งจากผู้เฒ่านิกายเสินกังมาว่าอาจมีกากเตนของนิกายอู้จีซ่อนอยู่ในตระกูลอู้ จึงมาที่นี่เพื่อตรวจสอบ พวกเจ้าเป็นแขกของตระกูลอู้หรือกลุ่มมารที่ซ่อนอยู่ มาข้างหน้าข้าซะ เราจะตรวจสอบ ไม่คิดเลยว่านิกายเสินกังจะมาตรวจสอบถึงหน้าประตูเช่นนี้ ดูจากท่าทางแล้วน่าจะกลั่นลมปราณขั้นที่ 7 ถ้างั้นแม้ว่าพวกเราจะสี่คนรวมมือกันก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้เลยนะสิ เรื่องที่ข้าเพิ่งจะกังวลโดนเข้าซะแล้ว ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับข้าที่จะหลบหนี เพียงแต่เกรงว่าสหายร่วมสำนักที่อยู่ที่นี่จะไม่รอดนะสิ ข้าควรจะลงมือหรือว่า สหายเต๋าทุกท่าน คนที่สวมหมวกคือผู้บำเพ็ญมารจูเสวียที่พวกท่านต้องการตัว เสวียหมิง เจ้า ข้ายังตัดสินใจไม่เด็ดขาดพอ มาโดนเสวี่ยหมิงขายซะได้ ในเมื่อเรื่องมาถึงขนาดนี้แล้ว ศิษย์พี่ซู ศิษย์น้อง ศิษย์พี่เว่ย ศิษย์น้องเฉิน ตอนนี้ถูกเปิดเผยแล้ว รีบไปซะ ข้าจะดูหลังให้พวกเจ้าเอง อย่ามัวซักซ้า ข้าเกรงว่าทัพหลวงจะมาที่นี่ในไม่ช้า พวกเจ้าจงรีบไปแจ้งอาจารย์อาหลิวให้เคลื่อนย้ายซะ ศิษย์น้องซูช่างมีมนุษยธรรมนัก พวกเราจะไม่ลืมน้ำใจของเจ้าแน่นอน ไม่ต้องไล่ตาม เขาคือซูเสวี่ยคนที่รอดพ้นเงื้อมืออาจารย์อาซุนซื่อครั้งก่อน ศีรษะของเขามีค่ากว่าหมาแมวพวกนั้นมาก ผู้บำเพ็ญมารเช่นเจ้ากำลังเสียสละตัวเองเพื่อคนอื่นเนี่ยนะ ผู้บำเพ็ญมารให้สำคัญกับผลประโยชน์เป็นอันดับแรก หาใช่การสังหาร บางทีการที่พวกเขายังมีชีวิตอยู่อาจจะนำผลประโยชน์มากมายมาให้ข้าในอนาคตก็ได้ ทำไมข้าต้องไม่ทำล่ะ เฮ้อ ด้วยเขตแดนอันต่ำต้อยของเจ้า อนาคตอะไร วันนี้เป็นวันตายของเจ้า โอ้ งั้นเหรอ อึก แมลงกู่ของเจ้าเด็กนี่ไม่ง่ายเลยที่จะจัดการ พวกเจ้าสองคนเร็วเข้าสิวะ ตายซะ ย่า เสี่ยวหู อะไร เขาไม่ใช่แค่ตัวรับกระสุนที่สละตัวเองเพื่อสหาย น่าขัน ในฐานะผู้บำเพ็ญมารจะไม่มีไพ่ตายได้ยังไง เจ้าไม่คิดอย่างนั้นเหรอ เอาละ ตอนนี้ถึงคราเจ้าแล้ว หวังว่าถุงเก็บของของเจ้าจะไม่ทำให้ข้าผิดหวังนะ